สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวปืน Purple Oath Dragon นะครับผมเป็นปืน แปดจุดห้า ดาวนะครับ ซึ่งดูจากรูปปืนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นปืนอะไรนะครับ ก็เป็นปืนที่พัฒนามาจาก Emperor Dragon นะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์จีนก็มีแบบสีทองนะครับ ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นแบบ แปดจุดห้า ดาวนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ยังเป็น Emperor Dragon อยู่นะครับ ไม่มีการอัปเดตแต่อย่างใดนะครับ ยังคงเป็นปืนเดิมนะครับ หลายๆคนก็ใช้จนเบื่อแล้วนะครับผม แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาอัพมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ไอ แปดจุดห้า เนี่ยนะครับ ซึ่งปืนนี้นะครับมีฉายาว่าปืนการูด้าคนจนนะครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าปืนเนี่ยความแรงมันเกือบเทียบเท่ากับปืนการูด้าเลยนะ คือยิงเป็นกระสุนระเบิดได้ด้วยนะครับผม ปืนเนี่ยไม่ต้องเติมเลยสักบาทนะครับ แค่ทำกิจกรรมสะสมชิ้นส่วนแล้วก็เอามา awake เป็น แปดจุดห้า ดาวนะครับ เนี่ยกระสุนก็ standard มาให้ สองร้อยทับหกร้อย นะครับ ในโหมด พี วี อี กระสุนจะไม่จำกัดนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเรื่อง damage ความแรงก็แรงกว่า แปด ดาวแน่นอนนะครับสำหรับ แปดจุดห้า ดาวกระบอกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอ หนึ่งร้อย ไลค์นะครับ ผมขอ หนึ่งร้อย ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค ปืน แปดจุดห้า ของเรานะครับ นี่คลิกขวาน่าจะเพิ่มเลือดเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของความแรงไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าคลิกซ้ายคือยิงนิ่งมากนะครับ เป้านิ่ง นี่แหละคือปืนการูด้าในฉบับของคนจนนะครับผมไม่ต้องเติมสักบาทแค่ขยันนะครับ ขยันเก็บชิ้นส่วนนะครับ เรื่อง damage ความแรงนะครับ ก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องลองเอาไปยิงบอสดูนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือยิงเป็นกระสุนระเบิดนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า แต่ว่าผมเห็นนะครับ โอ้โห เรื่องของความแรงนี่ใช้ได้นะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับ แล้วก็มีไอคอน เอาไม่ใช่ อันนี้ไอคอนของสัตว์เลี้ยงนะครับ นึกว่าไอคอนของปืนนะครับ เออ ผมก็ค่อนข้างที่จะเบื่อด่านนี้นะครับ เพราะว่ามันช้าเสียเวลาไงนะครับ แต่ว่าเพื่อนก็ดำเนินมาให้แบบกลางเกมแล้วนะครับผม ไปยิงดู โอ้โห ทำไมธนูเพื่อนมันแรงกว่าวะ แรงกว่าปืนของผมอีกอะ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ เออ มีมีดคาถาน้ำแข็งสีชมพูด้วยผมชอบมากนะครับ สีมันสวยดี <laughs> ไทยก็ชาติหน้าครับกว่าจะอัปเดต มา ผมขอ ขอลุยเองข้างบนอ่ะ โอ้โห ยิง เดี๋ยวนะ ไอ้สีฟ้านี่คือกระสุนระเบิดใช่ไหม จะตาย จะตายกู ไม่น่าใช่ มันน่าจะสุ่มนะครับ เอื้อ เรียบร้อย แตก แตก โอเค มา ผมอยากยิงบอสแล้วว่ะ บอสตัวไหนก็ได้สักตัว มาเหอะ อันนี้มีดอะไรวะเนี่ย ลืมแล้ว มีดอะไรวะ อ้าว มีดกากๆนี่วะ โอ้ มีลูกตุ่มของเราก็ยังอยู่ เฮ้ย มีดอะไรอ่ะ เฮ้ย มีดอะไรอ่ะ What มีแต่มีดแปลกๆเนี่ยเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย มีแต่ของที่แบบว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่มีนะครับ มาเราได้เข้าประตูสีชมพูเว้ยเราจะได้ยิงบอสแล้วครับบอสสองตัวนั่นน่ะ ตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายนะครับไป ลองยิงกันดีกว่านะครับว่ามันแรงหรือเปล่า แต่ดู damage แล้วก็สองร้อยนะสองร้อยกว่านะครับ ไป เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ไทยไม่มีนะแม่ง แปดจุดห้า ไอปืนกระบอกเนี้ยนะครับไอแบบที่มันเป็นปีกสีทองแม่งยังไม่มีเลยนะครับ แม่งยังไม่อัพเข้ามาจนเซิร์ฟเวอร์จีนแม่งมีแบบ แปดจุดห้า แล้วนะครับ มายิงดู ยิงนิ่งนะครับน่าจะยิงนิ่งตั้งแต่ตัวตัวสีทองแล้วแหละนะครับ เอ้หรือว่าแปดดาวธรรมดาไอ Emperor Dragon มันก็มันก็ยิงนิ่งเหมือนกันมันจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นปืนนานๆเพราะว่าล่าสุดตัวผมอะ ตัวหลักเซิร์ฟเวอร์ไทยนะผมทำลายปืนแม่งทิ้งไปแล้วนะครับมันไม่ได้ใช้ไง มาครับ มาไม่รู้ได้กันหมดหรือยังนะปืนเนี้ยแต่ผมมาได้แล้ว <laughs> น้องนายเขาทำไว้ให้ มาครับ ชึบอืมระเบิดน้ำแข็งก็มีตัวนี้ แต่ขาดระเบิด เจ ดี อยากได้ระเบิด เจ ดี มากอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยแผ่นหายไปไหนเฮ้ย สงสัยผม ping ละมั้ง น่าจะใช่ ping เยอะจัดนะครับ ping มันไม่ได้แค่แปดสิบดิแม่งเกินมากกว่านี้อีกนะครับ แต่เกมมันบังคับไม่ให้แสดงผลเกินแปดสิบอะไรประมาณนี้นะครับ มาเปิดซิงกันเลยอุ้ยเอฟเฟกต์มันสวยจังวะอ๋อเอฟเฟกต์มีด มาลองยิงดู damage อยู่ที่แปดร้อยอ๋อลืมไปว่าเราปาระเบิดน้ำแข็งนะครับ เอ้าเปลี่ยนร่างแล้วเหรอไวจังชิบหายทันปะวะ ไม่น่าจะล็อกตัวผม damage แม่งอยู่ที่สี่ร้อยอ่ะโคตรแรงนะครับอันนี้คือแบบว่ายิง pure ๆนะ แล้วทำไมยิงไม่เข้า เป็นไรเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเหมือนยิงไม่เข้าเลย อะไรวะ ยิงไม่เข้าเป็นไรงงหนีไม่ทันแน่เลยเอ้านึกว่าหนีไม่ทันซะแล้วไปครับถือมีด ถือมีดคาถาน้ำแข็งน่าจะไวกว่า ฟึบเข้าล็อกไม่ทัน ใครเข้าทันก็เข้าไปก่อนเลยอันนี้ไม่ทันจริงช่วยยิงครับช่วยเพื่อนยิงเสาครับ อ่ายิงไม่โดนโอเคไปแล้ว ล็อกตัวใคร ไม่ใช่ตัวผมแน่นอน ปาระเบิดไปเลย ยิงมันโอ้โห damage แม่งแปดร้อยโคตรแรงนะครับถ้าเกิดมีระเบิด เจ ดี ด้วยนะแม่งแรงกว่านี้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูไม่ไหวแล้วเออตาย แม่งหนีไม่ทัน วิ่งช้าไปหน่อย มาเราจะยิงให้โดนเสาไงเออยืนตรงนี้ก็โดนก็โดนเสาเหมือนกัน ไป ยิงไปเลย อย่าตายนะเพื่อนที่อยู่ฝั่งนู้นนะ สำคัญมากเออสวยไป แพ็คคู่เลยครับผม เพื่อนมึงตายแน่ไม่รอดแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บหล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 บ หลบหลบต้องหลบต้องหลบนะครับ มาเอาตัวผู้หญิงก่อนเลยมาเอาปืนยัดเลย damage แม่ง เก้าร้อย ด้านซ้ายมือนี้น่าจะเป็นกระสุนระเบิดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ โอ้ปืนโคตรแรงนะครับ กระสุนระเบิดอยู่ที่ แปดสิบ นะครับผม แปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่พลังโจมตีของเราด้วยนะ สุดยอดเลยครับสำหรับปืนกระบอกนี้ ไม่แน่เซิร์ฟเวอร์ไทยก็อาจจะอัพตามนะครับ แบบว่า อัพมาทีเดียวแบบสองกระบอกเลยนะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้คาดการณ์ไว้เฉยๆนะ มายิงเลยครับผม ปืนเราน่าจะแรงที่สุดแล้วครับผม มีคนอื่นมีไหมเนี่ย หรือว่ามีแค่ผมมีคนเดียว หรือเปล่า คนอื่นไม่มีว่ะ มีแค่ผมมีคนเดียวนะครับ ในห้องปืนนี้ มายิงแม่งเลย ยิงรัว ยิงโคตรเร็วอ่ะ ยิงรัวมันช่วยอะไร ผมอยากรู้ แต่แต่ตอนนี้คือกูยิงไม่โดนเลย มันตามใครกันแน่เนี่ย อ่ะ ตามผมแล้ว มันตามผมแล้วเออเฮือตาย ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เอง เอาระเบิดไปกินไป ไป เอาเปลี่ยนร่างซะแล้ว โอ้โห อะไรวะ จะย้ำซะหน่อยไม่ทัน อ่ะ ไม่เป็นไร ไหนเพื่อนปาระเบิดเจดี เยส ยิงรัวเหรอวะเนี่ย ลองแป๊บ เอ้า ยิงรัวด้วย อ๋อ น่าจะเพราะ น่าจะเฉพาะในโหมด พี วี อี แหละมั้ง โอ้โหโคตรแรง damage แม่ง สามพัน เย็ดเข้ damage สามพัน เลยเมื่อกี้ โอ้โห แตกไปดีครับบอส อือหือ แม่งปืนเหี้ยอะไรโคตรแรงเลยนะครับ นี่แหละปืนการูด้าคนจน เอส เค สมคำล่ำลือ ผมว่ามันเผลอๆแรงกว่าปืนการูด้าอีกเนี่ยนะครับ ไม่แน่นะไม่แน่ หรืออาจจะแบบว่าเทียบเท่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่ายังแบบ ยังไม่เท่าการูด้านะครับ เดี๋ยวมาดูในโหมดประตูผีสองดีกว่า ด่านนี้เราก็แบบว่า ไม่ไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับ มาลงเล่นคนเดียวแม่งเลย เปิดห้องไว้นะครับ เผื่อแบบว่ามีคนเข้ามา มาเอาปืนนี่แหละยิงนะครับ ยิงบอส แล้วก็ ยิงมอนด้วยเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห โคตรแรงนะครับ สบายครับ ชิวๆ แตกหมดครับ มา มึงมาให้หมดเลยมา ไหวครับ ไหวครับ ไหวชิวครับ ปืนนี้แรงอยู่แล้วนะครับ รับประกันได้นะครับ ยิงแบบนิ่มๆเลยโคตรชอบ เอ้ย เดี๋ยวรอบหมานี่ใช้ไอ้นี่ดีกว่า ใช้คาถาดีกว่า ใช้คาถาไวกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ตรงกลาง โดนหมดปะวะ น่าจะหมดแล้วมั้ง หมดก็เฮียแล้ว ปืนยิงช่วยแม่ง มา รอบหมาเดี๋ยวใช้คาถาดีกว่านะครับ มันจะได้ไวๆ แล้วก็ไอตัวยิงธนูด้านบนด้วย มา ตรงไหนก่อน ตรงนี้ดีกว่า ไป ไปให้หมดเลย ตรงด้านข้าง แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ด้านข้าง ใครมันบ่นอะไรวะ เสียงอะไร <laughs> มารอบที่สี่แล้วครับ ผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ มา ตัวพวกนี้ก็สบายๆครับ ปืนยิงเลย ยิงนี้เลย แตกหมด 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 เรียบร้อย เรียบร้อยไปดิ มีหมาปะวะ ไม่มีนะครับ เฮ้ยอยากให้เข้าเซิร์ฟไทยมากเลยสำหรับสายฟรีเนี่ยชอบมากเลย ผมว่าสายฟรีนี้ต้องชอบต้องชอบนะครับปืนกระบอกนี้ โคตรแรงนะครับ damage ที่สองร้อยนะครับร่างอย่างนี้ เดี๋ยวรอร่างสีเทานะครับดูซิว่าจะยิงเข้าเท่าไหร่ มา แค่สองร้อย สองร้อยนี้ก็แรงแล้วนะ ไหนจะกระสุนระเบิดอีกนะครับแต่ตอนนี้คือยังไม่โผล่เลยอ่ะร่างนี้ damage อยู่ที่สามร้อยนะครับถ้าปาไปคูณสองก็หกร้อยนะครับ โอ้เกือบหกร้อยนะครับทำไมไม่ไม่หกร้อยให้เลยงง เดี๋ยวเดี๋ยวหลบทางไหนโอเค มา ไหวครับไหวครับลงคนเดียวก็ผ่านนะครับ โอ้โหน้ำแข็งน้ำแข็งอีกแล้ว ทำไมต้องเอาน้ำแข็งมาด้วย ยิงเข้าปะวะลองยิงเข้าแป๊บเอ้ยเข้าอยู่อุ้ยตก ตกอีกแล้วกู โอ้แล้วมันปล่อยอะไรเนี่ยเหมือน Fear of Death เลยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบกันหลบกันนะครับ ตายอีกรอบแน่เลยกู อ๋อหลบพ้นเว้ย มาเอาระเบิดไป เฮ้ยมันล็อกผมอีกแล้วโอ้โห ยังแบบปาระเบิดน้ำแข็งไม่คุ้มเลยยิงไม่คุ้มเลย มาล็อกแค่นี้ไม่เป็นไรนะครับ เลือดไหลเป็นน้ำมาบอกเลย ไปยิงต่อไปเรื่อยๆครับ หลบตังไหนวะเนี่ยผมดูใน minimap เนี่ยมันต้องออกทางประตูเนี่ย แม่งหลบไม่เคยจะได้ แต่ก็เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบตาย มา รางน้ำแข็ง damage ก็อยู่ที่สองร้อยนะครับ ก็ยังคงแรงอยู่นะครับเหมือนเดิมเลย มายิงครับ เลือดเหลือเจ็ดสิบแล้ว มาหลอดเขียวแล้วครับหลอดเขียวแล้ว หลอดเขียวเริ่มมาแล้วเว้ย ร่างนี้ damage ก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยกว่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะตัวนี้มีการูด้าไหมผมอยากลองว่ะ การูด้าการูด้าไอ้เหี้ยไม่มีว่ะ กำเลยไม่มีการูด้าโอเคไม่เป็นไร แค่นี้ก็แรงแล้วไม่ต้องเอาการูด้ามาหรอก มา ร่างนี้ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามันเปลี่ยนเป็นร่างดำดีกว่านะครับดูซิว่ามันจะยิงเข้าเท่าไหร่ เท่าไหร่โอ้ร่างดำ damage ห้าสิบเอ็ดอุ้ยแรงนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ยิงเสาก่อน ยิงเสาก่อนนะครับ อ่ะ เน้นเสาแดงก่อนเลย มันเป็นสูตรนะมันเป็นสูตร สูตรใครบอกมาก็ไม่รู้โอเค ยิงต่ออ่าร่างไฟนะครับ damage ที่อะไรเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าเดี๋ยวระเบิดน้ำแข็งผมปาไปแล้ว ก็ยิงอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ความแรงของปืนนี้ใช้ได้ครับแรงครับ นะ ถ้าเป็นภาคของภาคไทยนะ เสียงมันแบบว่า ผมว่าคนภาคมันตลกว่ะ ของจีนมันดูแบบขรึมๆดูแบบจริงจังยังไงก็ไม่รู้ ถ้าของไทยก็แบบฮาๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ damage ที่ร้อยยี่สิบนะครับถ้ายิงใกล้ๆไหนใกล้กว่านี้อีกใกล้กว่านี้ก็ร้อยสิบเก้า ถ้าติดขอบ map ก็จะเหลือประมาณเก้าสิบกว่านะครับ ยิงเพลินๆกระสุนตั้งเยอะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะครับ เอ้ยผมอยาก skill Z ได้ไหมอ้าวไม่มีอีกชิบหาย skill Z ไม่มีโอเคยิงแค่นี้ไปก่อน damage อยู่ที่สามร้อยห้าสิบห้านะครับตัวดำถ้าคูณยี่สิบผมว่าน่าจะ โหน่าจะสี่ร้อยมีทะลุไปสี่ร้อยนะผมว่านะ มายิงไปเรื่อยครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวบอสก็ตาย เอ้าหลบไม่พ้นได้ไงงง มาได้ปาระเบิดน้ำแข็งแล้วก็ได้ยิงแบบเน้นๆลูกเว้ย damage ตอนนี้เจ็ดร้อยสามสิบหกครับผม มามันปล่อยใบบัวมาแล้วหลบหลบหลบ อืมปล่อยมาไม่ค่อยเยอะปกติมันจะปล่อยมาเยอะกว่านี้ ก็ก็ดีแล้วที่มันไม่ปล่อยมาเยอะ คอมบางคนแบบโดนในดอกบัวเนี้ยคือแบบว่าแหลกค้างไปเลยนะพูดถึง พวกคอมแบบสเปคต่ำนะครับ มาเปลี่ยนร่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาระเบิดน้ำแข็งมาดีกว่าเอ้าตกไปเสือกไม่ตายอีก มา ไหวครับไหวครับไหวชิวครับไหวชิวครับ เอ้ยตกตกแล้ววะตกหลุมรักหรือเปล่า <laughs> ขยับตัวไม่ได้อ่าขยับได้แล้ว เรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงครับแรงแน่นอนนะครับ มาเปลี่ยนร่างแล้ว เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ damage มันก็จะเข้าน้อยลงนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ไม่ได้น้อยอะไรมากหรอกนะครับก็แบบเออยิงได้นะครับ โคตรแรงปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ Purple Oath Dragon อืม ชื่อแม่งเรียกยากจริง ไม่ไม่ได้ยากหรอก Purple Oath Dragon แค่นี้นะครับแค่พูดช้า ไป ดีตรงที่ว่ากระสุนไม่จำกัดนี่แหละแล้วก็ยิงนิ่งนะครับแล้วก็ยิงเป็นกระสุนระเบิดด้วยเดี๋ยวนะสูตรนี้เอาเสาสีแดงก่อนละกัน เสาแดงก่อนเสาแดงก่อน แล้วก็เอาเสาสี สีเหลืองละกัน ลองดูนะครับสูตรนี้มั่วๆเอา โอเคจะได้เป็นร่างสีอะไรดูดิ โอ้โหร่างสีนี้สีนี้น่าจะฮิวเลือดให้กับตัวเองนะครับ นะว่าแล้วฮิวเลือดให้กับตัวเองจริงด้วยเอ้ยผมติดเสา มา ให้คาถาช่วยแบบว่า ช่วยสร้าง damage ให้นิดนึงนะครับระหว่างมันดูดอะไรวะเพิ่มเลือดนะครับ มาช่วยเรานิดหน่อยก็ยังดี ไปเหลือกี่เสา โอ้เพิ่มเลือดมาเยอะอยู่เนี่ยหลักสิบเลย เอ้ยไม่ถึงวะ มาเดี๋ยวใช้คาถาเนี่ยช่วย ปึ๊บ มาแล้วก็เอาปืนยิงเลย เพิ่มมาเท่าไหร่ก็ลดกลับไปเท่านั้นนะครับ คาถาหมดยังอ่ะยังไม่หมดรอคาถาหมดก่อนโอเคคาถาหมดก็ปล่อยต่อครับผม แล้วก็ปืนยิงต่อ ก็เหมือน damage คูณสองอ่ะพอมีคาถา เดี๋ยวรอมันเปลี่ยนร่างมาสีเทาก่อนมันตายแน่นะครับผมรับประกันผมกล้ารับประกันนะครับว่ามันตายแน่นอน แต่ตอนนี้คือกระสุนใกล้หมดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรลูกลูกเราไม่จำกัดไง เอามันตายแน่รอบนี้ผมเอาจริง มายิงต่อครับยิงต่อครับ อือโคตรร้อน อือหือ เสียงก็ยังดังเหมือนเดิมเนี่ยเอาไปปล่อยไปแล้วเหรออ่ะเปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างแล้วผมขอไปเอาระเบิดน้ำแข็งก่อน มาปาระเบิดน้ำแข็งเลยโอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้อีกแล้ว อะไรของมึงเนี่ย ขยันเหลือเกินขยันปล่อยเหลือเกิน เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน โอเคหลบพ้นชัวร์นะครับบอกเลย มายิงย้ำไปเรื่อยเลยอ่ะดอกบัวอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาระเบิดน้ำแข็งก่อนได้ไหมทันปะวะ น้ำแข็งอีกแล้วไอ้เหี้ยโคตรเบื่อ แม่งมานั่นแหละน้ำแข็งแต่ก็ไม่เป็นไรคุ้มอยู่ damage อยู่ที่แปดร้อยนะครับโคตรแรง เอาแม่งตายเลยได้ไหมเนี่ย มา รีบๆตายดิเฮ้ย ไกลยังไกลยัง ลันว่ะลันลันอีกลันอีก มารอบนี้แหละของจริงของจริง เรียบร้อยแตกไปดีนะครับ เย่จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับปืนม่วงกระบอกนี้นะครับในฉบับของ แปดจุดห้า นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ